นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรถหยอดข้าวไทยประดิษฐ์นะครับ แล้วล้อครับท่านผู้ชม สังเกตดูครับล้อนี่ฮะนี่ลงแล้วลงแล้วนี่นี่นี่โอ้ดูความสูงนี่ดูความสูงของท่อ นี่โอ้โหลุงนี่สายโหดเลยนะลุง <laughs> โหดแท้ ตอนนี้โชว์ก่อนครับตอนนี้โชว์ก่อน warm up เครื่องกัน นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม รถ ที่คนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งคลิปนะครับแต่ว่าเป็น ประเภท รถหยอดข้าวครับท่านผู้ชมไม่ใช่รถไถนาเดินตามเหมือนกับที่ผมเคยทำคลิปมานะครับ คลิปนี้ผมมาทำ คลิปเกี่ยวกับรถหยอดข้าวไทยประดิษฐ์นะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่เองครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้ครับโด่งดังใน TikTok มาแล้ว และ มีรางวัลมีการการันตีจากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเลยนะครับท่านผู้ชมที่ทำให้คุณลุงท่านนี้ครับมีกำลังใจนะครับที่จะ ผลิตผลงานใหม่ๆ มาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับตอนนี้ก็ เมื่อกี้ผมสอบถามคุณลุงแล้วนะครับว่า กำลังที่จะผลิตอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวรอ กี่เดือนเดี๋ยวคุณลุงจะผลิตออกมาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่าใน เรื่องระยะทางจากบ้านผมมาบ้านคุณลุงเนี่ยไม่กี่กิโลเองครับท่านผู้ชมผมอยู่อุตรดิตถ์ครับอำเภอท่าปาอุตรดิตถ์แต่ว่าคุณลุงบ้านคุณลุงอยู่ที่วังแดงอำเภอตรอนอยู่มาตั้งนานครับไม่รู้ว่า อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆบ้านของผมเนี่ยจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่ผมยังไม่ทราบอีกนะครับเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดกันนะครับว่ากับโครงสร้างของรถหยอดข้าวคันนี้จะเป็นอย่างไรครับ ระบบการทำงานเป็นแบบไหน ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนเบื้องต้นหลังจากนั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทำงานกันแบบสดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับอันนี้เป็นรางวัลพระราชทานนะครับ
นี่คือรางวัลต่างๆนะครับ ที่คุณลุงประเทืองได้รับมอบนะครับรวมไปถึงรางวัลพระราชทานจาก รัชกาลที่ 10 จากสมเด็จพระเทพก็มีนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของชายไทยที่มีอายุ 71 ปีนะครับในความสามารถของคุณลุงประเทืองครับท่านผู้ชมครับ
ลุงไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะได้ขึ้นมาขนาดนี้นะเนี่ย
ตอนนี้
ลงตัวเวลานี้ลงตัวหมดแล้ว ปี59รับพระราชทานจากพระเทพมาเลยนะพอทรงประกวดระดับประเทศเลย
ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย อะไรนะครับยังไงนะครับ
ไปรับรางวัลพระราชทานจากพระเทพเลย
อันนี้นะครับ
ครับอันดับหนึ่ง
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรถหยอดข้าวไทยประดิษฐ์นะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะตาม
ความกว้างและความยาวนะครับความยาวนี่น่าจะประมาณ ความยาวนี้ตามสายตาของผมน่าจะประมาณ4 เมตรนะครับ ประมาณ4 เมตร ระบบการทำงานนะครับระบบการทำงานก็ เครื่องยนต์ก่อนนะครับเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ Honda ครับเป็นเครื่องยนต์สูบน้ำนี่แหละเขาเรียกว่าเครื่องมิกนะ
นี่ไปไหนตรงไหน
คุณลุง ครับลุงครับอันนี้เขาเรียกเครื่องสูบน้ำมันเนาะเรียกเครื่องมิกปะ
เครื่อง Honda
เครื่อง Honda สูบน้ำหน้า3เนาะใช่ปะ
ครับ ไอ้13แรง
13 แรง นะฮะนะครับ
เนี่ยที่ชาวบ้านมาวิ่งเรือหรือกกไม้นี่แหละใบไม้ครับ
อ๋อ นี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องของ Honda GT 3 IGX ครับ390เอามาดัดแปลงนะครับเครื่องนี้ใช้สูบน้ำก็ได้ใช้เรือก็ได้
ปั่นไฟก็ได้
นะครับแต่ ปั่นไฟก็ได้นะครับคุณลุงเอามา
แต่ยี่ห้อนี้มาตรฐานยี่ห้ออื่นมาเข้ามันไม่ทน
ประยุกต์ นะฮะประยุกต์เป็นเครื่องยนต์เพื่อที่จะขับเคลื่อนกลไกของเครื่องจักรตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ดูตามกลไกเนี่ยโอ้โห มี ผมจะแทบจะอธิบายไม่ถูกเลยนะครับการทำงานของเครื่องจักรนะ
หยอดกลางคืนก็ได้มีไฟพร้อม
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห ตกใจ ตกใจ มีไฟพร้อมครับอ๋อระบบไฟเรียบร้อยเอ๊ะแล้วระบบเกียร์เนี่ยลุง
ฮะ
ระบบเกียร์เนี่ย
เร็วเกียร์อยู่นี่ 5 เกียร์5
อ๋อเกียร์นี่เป็นเกียร์ของอะไรครับลุง
speed ของไอ้ตุ๊กตุ๊กรถ3 ล้อ
อ๋อเกียร์รถ3 ล้อ
3 ล้อตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กๆนะอ๋อมีกี
เนี่ยที่วิ่งกันตุ๊ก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 กี่ละ
่เกียร์ครับเนี่ย
5 เกียร์ครับรุ่นนี้ครับ
ห้าเกียร์เดินหน้า
ครับ
ถอยหลังได้อีก
อีกเกียร์
รวมเป็น6 เกียร์
ครับ
อ๋อไออันนี้ไปหาซื้อมาจากไหนครับเกียร์ตุ๊ก
โอ้ยตรงนี้สั่งเลยของตาม
ๆบ้านเราไม่มีเนาะ
ไม่มี
อุตรดิตถ์
เดี๋ยวมา
ไม่มี
กรุงเทพไม่ไปสั่งเชียงใหม่
อ๋อคือรถตุ๊กๆที่วิ่งรับส่งคนผู้โดยสารเมื่อก่อนนะเนาะ
ครับ นั่นแหละทุกวันยังใช้อยู่
เรามาแปลงเป็น
แต่มันเบาไงน้ำหนักมีอยู่แค่ 3-4 โลนี่
แล้วไอ้ตัวนี้ครับลุงเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวกำลังเป็นเขาเรียกว่าเกียร์ทดอ่ะ
อ๋อเป็นเกียร์ทด
ครับ
เกียร์ slow เนาะ
เนี่ยหากไม่มีตัวนี้ดันไม่ไหวนาหลม
อ๋อ อ๋อ
เฮ้
เกียร์สองลูก
ไง
เกียร์สองลูก
ครับ
ลูกหนึ่งเอาไว้ขับเคลื่อน
ครับ
อีกลูกหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำ
มันผ่านตัวนี้ไป
อ๋อครับครับ โอ้โหนี่ดูนะครับดู
ครับ
โซ่ครับโซ่
ระบบโซ่
โอ้โห มันพ่วงมันมาหลายขั้นตอนมากเลยเนาะ
ฮะ
มันมาหลายขั้นตอนมากเลยนะ
เพิ่ม
ก็ทดลองไป
โอ้โหสุดยอดครับ
เราไม่รู้หรอก
ไปช่วยเสริมเนาะ
ถ้าเหมือนไม่กลัวกลัวอย่างเดียวกบลอกกบสะบอก
อ๋อ
แต่เหมือนไม่ใช่ล้อสะ
แล้ว นี่ครับ
ถนนชันยังไงเดี๋ยวหากก็ไปดูนู่นนะตอนลงนะตอนลงต้องขึ้นนะขึ้นให้ดูถนนสูงสายนู่นน่ะ
ยังขึ้นได้
ขึ้นให้ดูเลย
โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือ นี่ล้อครับล้อความสูงของล้อนี่น่าจะประมาณ1.50 เมตรได้ไหมลุง
ฮะ
ความสูงเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อ1.50 เมตรได้ไหม
ว่าไงครับ
ความสูงของล้อเนี่ย1.50
มันไม่จริง
เมตร 40
ครับ
ครับความสูงของล้อครับท่านผู้ชม ความสูงของล้อ วัดจากทางด้านบนจนถึงด้านล่าง
ที่มาจังหวัด
1.40 เมตรนะครับ
ได้ละเอียดด้วยมาอยู่ที่บ้าน
แล้วล้อครับท่านผู้ชม
จริงๆเหมือน
สังเกตดูครับล้อนี่ฮะนี่ จะมี
คนนั้นพวกมัน
เขาเรียกว่าเหล็กเอามาเชื่อม ให้เป็นบัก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 นะครับเพื่อที่จะเวลารถเดินหน้า มันจะไม่ลื่นนะครับมันจะไม่ลื่นไม่เหมือนกับตัวนี้อันนี้ตัวหลังครับ ตัวหลังนี้ธรรมดาครับใช้ธรรมดา ตัวหลังนี้คือใช้ธรรมดาก็คือมันไม่ได้ตัวหลังนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับท่านผู้ชม ตัวหลังไม่ได้ขับเคลื่อนแต่ว่าล้อหน้านี่ขับเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่มีตัวบากตัวนี้ รถ ล้ออาจจะลื่นได้เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ตัวบากนี้นะครับเพื่อที่จะตะกรุยดินนะครับเพราะว่า ส่วนมากคุณลุงจะรับงานที่เป็นนาตมนะครับ เนี่ยโหความสูงของล้อ1.40 เมตร กว้างกว่ารถสูงกว่ารถไถนะครับท่านผู้ชมครับ
ลุงเอาไปเลยใครก็เอาลุงเอาไปเลย
แต่นี่คือ ตรงนี้คือที่ใส่ เมล็ดพันธุ์นะครับที่ใส่เมล็ดพันธุ์ ที่ใส่เมล็ดพันธุ์หรือว่าใส่เม็ดข้าวนี่แหละนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตัวนี้คือที่ใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวใส่ได้ครั้งละ4ช่องนะครับใส่ได้ครั้งละ4ช่อง มี4ช่องนะครับ4 ช่อง
เนี่ยถ่ายตัวนี้มั่งที่นี่ป้ายตัวนี้
20แถวนะครับ
เดี๋ยวลุงเอานั่นให้ดู
ลง20แถว เนี่ยครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดมากครับ ระบบการขับเคลื่อนที่ผมแทบจะอธิบายไม่ถูกนะครับเพราะว่ามีหลายขั้นตอนจากเพลาตัวนี้ครับ จากเครื่องก่อนเครื่องเป็นตัวเครื่องเพื่อที่จะขับเคลื่อนมาที่เกียร์นะครับเนี่ยเครื่องออกไปเกียร์นะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ครับเนี่ยเครื่อง ออกไปเกียร์ใส่เกียร์ปลดเกียร์แล้วก็เกียร์เนี่ย ออกจากเกียร์นะครับก็มาใช้สายพานเพื่อที่จะมาขับเคลื่อน เกียร์อีกลูกหนึ่งนะครับเกียร์ลูกนี้ เอาไว้มาขับเคลื่อนเนี่ยครับจากเกียร์ลูกนี้มาโซ่ครับโซ่เพื่อที่จะมา ขับเคลื่อนระบบล้อ ระบบ อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
แต่งนิดเดียวก็ได้แล้วประกอบได้เลย
เหตุผลที่ไม่ทะลุเพราะอะไรฮะ
ไม่ มันพอดีไง เ
อ๋ออันนี้มันจะคัดข้าวลงใช่ไหมครับ
นี่ยตัวลูกหยอดอะตัว
อ๋อ อ๋อผมเข้าใจแล้วเวลาข้าวมันตกข้าวมันจะอยู่ใน
ตก
นี่ตัวนี้เราก็หมุนมันก็ไหลลงปั๊บ
นี้ อ่า
มัน
ครับ
ปั๊บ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 
หมุนมัน
หมุนอ๋อ
อันนี้
ไอ้นี่มันหมุนมาทางนี้
ช่วงระหว่างหลุมเนี่ยก็คือประมาณ20
เวลา
เซนเนาะ
ครับ20 เซน
เวลาหมุนปุ๊บข้าวมันก็จะตก
ไปนี่ 15 เซนเนี่ยระยะ
ข้าวมันจะตกอ๋อ เนี่ยครับท่านผู้ชมนี่คือตัวหมุนข้าวตัวหมุนที่หยอดข้าวนะครับถ้าเอาเราลองเอาเม็ดข้าวมาหยอดในรูนะอยู่ประมาณ5
ตัวสำคัญตัวนี้ ครับ มา
เม็ด6 เม็ดเนาะ
คันนี้10 กว่าเมตรนะเนี่ย
10 กว่าเม็ดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ10 กว่าเม็ด
แต่เครื่องมันปรับได้ไง
ครับ
อ๋อ
เนี่ยไฮไลท์อยู่ตัวนี้
อ๋อไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะ
ตัวสำคัญ ของเครื่องเลยครับ ใช้ง่ายๆนี่ลุงสร้างแท่นเจาะ
โอ้โหนี่แท่นนี้ก็สร้างเองนะครับ
สร้างเองครับ
สร้างเอง
ทุกอย่างสร้างเองหมดไม่มีขาย
นี่คืออุปกรณ์ของคุณลุงนะครับท่านผู้ชม
พอเปิดตัวเองปุ๊บตั้งปุ๊บพอหยุดปุ๊บมันก็ ขึ้นลงเอง
นี่ครับ นี่คือโรงงานของคุณลุงนะครับท่านผู้ชม
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
โรงงานนะครับ
ไม่ใช่โรงงานเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
<laughs> เป็นสถานที่ทำเนาะไม่ใช่โรงงานเนาะเป็นสถานที่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะโอ้โห
เป็น
ภูมิปัญญา
ดูเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะฮะ
เนี่ย
นะครับนี่คือ
ครับ
เครื่องมือ
เครื่องเจาะลูก
เครื่องเจาะอย่างเดียวอย่างอื่นอย่างนี้เจาะอย่างเดียว
เครื่องเจาะ เจาะอย่างนี้เจาะอย่างเดียวเจาะลูกอย่างนั้นที่เห็นนั่นแหละ
อ๋อ เจาะ
เครื่องเจาะลูกหยอดข้าวครับ
ลูกหมุน
ลูกหยอดเข้า
ลูก
ใช่ครับอันนี้ใช้สำหรับเจ
ครับ
นี่ขนาดเครื่องเจาะอย่างเดียวนะครับ
าะลูกหยอดข้าวนะครับที่ว่ากำลังคาเครื่องอยู่นั่นใช่ไหมครับ
เครื่องนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับผลิตเองนะครับ
นั่นนั่นเป็น
เจาะแบบนี้นะครับ
สามแบบนั้นนะแบบนั้นพอดีเก็บไปแต่จริงมันใส่ยาวได้
ครับ
มีเครื่องเดียว
ข้างนอกยังไม่มีเลยมีใครคิดอ่ะ
พี่ประเทืองครับอันเครื่องเจาะเนี่ยอันนี้ก็คิดเองใช่ไหมครับ
ก็คิดเองเร็วไม่ได้ออกนะแบบน็อกดาวน์
อ๋อ
ออกไม่ได้พอเป็นเหล็กพอเราเหล็กไม่มาฐานพอออกปุ๊บมันจะดึง
อ๋อ
ระบบนอกฐานแล้วมันติดล้อให้พอดี
น็อกดาวน์นี่คือ
ก็ประกอบ
ประกอบ
นอกดาวน์แบบ
อ๋อ
ใช้น็อตขัน
ไม่ พี่ประเทืองนี่71นี่ไม่ธรรมดา
นี่หันมา ล็อก เดี๋ยวมันจะทับกันหมดเลย
กะแล้วพี่ไปวัดยังไงว่าให้มันกะว่า15 เซนนะครับ
นู่นอยู่เครื่อง
อ๋อเราตั้งเครื่องรุ่นใช่ไหมครับ
ตั้งเครื่อง
อ๋อ ครับ
เครื่องตั้งนู่นเอาได้รางวัล200,000นะเนี่ย
นี่คือ
ครับ
ตัวหยอดข้าวนะครับเป็นท่อ PVC
เขาเขียนเช็คให้เลยเนี่ย ที่ส่งประกวดเนี่ย
เวลาข้าวร่วงนะครับ
ที่ว่ารับจากประเทศไปได้รางวัล200,000ใช่ไหมครับได้รับรางวัลจาก
ข้าวจะตกมาอยู่ ข้าว จะตกมาอยู่ในรูนี้ครับท่านผู้ชม ข้าวจะตกอยู่ในรูนี้ประมาณ10
หน่วยงานสวท
เมตร
อะไรนะ
สวท
แล้วข้าวตกลงดิน
เออ
จะห่างความห่างอยู่ที่ประมาณ
ส่งประกวด
สวทนี่คือ
ระดับประเทศ
15 เซน
อะไรนะครับ
นะครับ15 เซนหลุมเนี่ยรูนี้กับรูเนี่ยเวลาข้าวตกถึงพื้น ข้าวจะห่างกันอยู่ประมาณ15 เซนครับ เวลาเครื่องทำงานนะครับ โซ่ตัวนี้จะบังคับ
เป็นไรมาลุงเก็บ
แกนตัวนี้หมุนนะครับ
วางเอง เอาไม่บังจะไปว่าไม่ต้อง
เวลารถวิ่ง แกนจะหมุนข้าวก็จะร่วงลง
เดี๋ยวเขาเย็นเขาวาง
ร่วงใส่นี้ พอร่วงใส่นี้แล้วก็จะร่วงสู่ลงดินเวลาแกนหมุน ความระยะห่างจะพอดี ท่อไอเสียครับท่อไอเสียนี้ ลงข้างล่างนะครับท่านผู้ชม ท่อไอเสียนี้ลงข้างล่าง
เออ
เดี๋ยวเราจะไปชมการทำงาน ของรถหยอดข้าวไทยประดิษฐ์ของคุณลุงประเทืองพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาไปดูลุงหยอดพร้อมไหมวันนี้
มาเติมไทยลูก ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม จะมีธงแดงตั้งไว้ข้างนอก เป็นสามแยกสามเหลี่ยมห้ามชนท้าย ตอนนี้ ลุงประเทืองมาถึง นาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า ลุงประเทืองจะเอารถลงแบบไหนครับ นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
มีผ้าแดง
กำลังจะ เอารถลงแล้วครับ ดูว่าลุงประเทืองจะเอารถลงแบบไหน แต่ลุงบอกว่าอย่าเสียวนะถูกงั้น
เนี่ยเอาหมอลงก็ได้นะ
อ๋อเนี่ยนะอย่างนี้ลงได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้
โอ้โหเรา
คนเดินยังลื่นแล้วรถลงนะ
คนดูยังเสียวค่ะ
เอา คนดูยังเสียว
แต่คนลง
อ๋อเดี๋ยวลุงจะโชว์ให้ดู
ไม่ได้เอามือจับเอา
ลุงบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บแล้วลุง
เอายกเลยยกเลยจะยกว่ายกยกไปเหรอ
ดูทีมงานครับ ลุงมาคนเดียวครับลุงต้องอาศัย
เอาเป็นว่า
เจ้าของนาช่วยด้วยครับเบนมาแล้วครับเบนมาแล้ว
ที่เฉพาะ
นี่นี่นี่เป็นไงหมุนได้
ครับ
เอา
ทีนี้แกอยู่ตรงหน้าเลยเดี๋ยวตะหมอกขึ้นไปแล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปเลย
ไม่ต้องกลัวมาจากบ้านคนเดียวมีผู้ช่วยเยอะ <laughs> ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เช็คความพร้อมตอนนี้ ลุงประเทืองกำลังเช็คความพร้อมนะครับ ไม่ต้องมีคนช่วยดันหน้าไว้รอใช่ไหมลุง
เดี๋ยวเตรียมพร้อมพี่เฉพาะเตรียมพร้อม
ไม่ฮะเตรียมพร้อมก่อนนะ วันนี้ที่นี่ที่เดียวครับ54ไร่ครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ฟังสมาธิบอกอะไรกัน <laughs> กี่ไรก็ไม่รู้
54ไร่
ก็ไม่รู้ยังไม่รู้
54ไร่นี่กี่เจ้าครับ2เจ้า
<laughs>
54ไร่2เจ้าครับ54ไร่วันนี้เสร็จไหมลุง
อุ้ยไม่ถึงบ่ายสามแล้ว
อ๋อไม่ถึงบ่ายสามเผลอๆไม่ถึงเที่ยง <laughs> เผลอๆไม่ถึงเที่ยงนะ สปีดเล่นเกียร์3เลย
ไม่จะใช่อยู่ที่ตรงนี้แหละ
พอลงหย่อนแล้วไม่มีการย่าง
ถ้าลงหยอดแล้วไม่มีใครไปคุยด้วย
<laughs> สตาร์ทแล้วครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนี้ปักมันขึ้นหัวก่อนนี้
สตาร์ทเรื่องครับ จะลงแล้วจะลงแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนปักมันขึ้นหัว
จะลงแล้วจะลงแล้วท่านผู้ชม ดูสิเดี๋ยวผมพูดก่อน มา ท่านผู้ชม นะ หน้าว่างครับหน้าว่าง ดูครับดูครับนี่ ใส่แล้วครับนี่ของ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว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 นี่นี่นี่โอ้ โอ้ ไม่ตรงล้อพอดีเลย
ยกหน่อยยกหน่อย
ยกหน่อยยกหน่อยยกหลังยกหลังช่วยยกหลังลุงจะเลยไหมลุงลุงจะเลยไหม ลุงจะเลยนะลุง
กดไว้นะกดไว้
กดไว้กดไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้เอาโอ้โหดูสูงนะครับนี่ ยังสูงนะครับเหยียบด้วย
กดไว้
โอ้โห
ที่จะพอกดไว้กดได้
เนี่ยดูนี่ดูความสูงนี่ดูความสูงของท่อ นี่โอ้โห โอ้โหลุง ลุงนี่สายโหดเลยนะลุง <laughs> โหดแท้ โอ้โห นี่โอ้โห เป็นไงเป็นไง อย่า โอ้โอ้ไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ โชว์เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวจะต้องถอยหลังมาเติมข้าวครับ ตอนนี้โชว์ก่อนครับตอนนี้โชว์ก่อน warm up เครื่องก่อน นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายได้ด้วยเบรกล้อซ้ายไว้วิ่งล้อขวาอย่างเดียวเพื่อจะกลับตัวมา จะต้องเอาข้าว กลับขึ้นมาเอาข้าวใส่ก่อน ละ นี่ โอ้โห ลงเมื่อกี้นี่โหดมากครับโหดมาก โหดมาก มา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอเอาข้าวใส่ครับทีนี้ เอาข้าวใส่แล้วครับท่านผู้ชม แหม โหดกว่าวันนั้นนะ วันนั้นลงจากรถเฉยๆก็ลงหญ้าเนาะ แต่วันนี้มันมีตรงนี้ <laughs> มันโหดกว่าวันนั้นนะ
โอ้ยนี่ยังไม่โหด
แล้วจะไม่โหดอีกเหรอ
ยังไม่โหด
โอ้ลุงบอกยังไม่โหดโหดกว่านี้ผมว่าตั้งแต่ที่ผมเห็นมาลงนี่มันโหดแล้วนะลุงนะ
เออ
นี่ไม่โหดยังไงลุงเอ้ย เนี่ย นี่ดูเลยนะครับนี่ สูงเป็นหัวเข่าเลยนะครับแกยังลงได้นะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด อ่ะตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเอา
เอาเลยที่ถ่ายทำตั้งแต่ใส่ได้เลย
ข้า วใส่ คุณลุง เกียร์หนึ่งบอกว่าช้าเล่นเกียร์สองเลยนี่เป็นไงหนาว เกียร์หนึ่งบอกลุงบอกไม่ทันใจลุงเลย ลุงขอเกียร์สอง เดี๋ยวดูเกียร์สองอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าไม่ทันใจเดี๋ยวลุงเล่นเกียร์สาม <laughs> หัว ครับไปแล้วครับเสื้อการลูกพญาพิชัยวิ่งแล้วใส่รองเท้าบูทด้วยโอ้โหเตรียมความพร้อมมาอย่างดีเลยผมก็เตรียมมาแต่ว่าผมไม่ได้เอาลงมาอยู่ในรถ ไป เนี่ยดูเนาะ อ๋อ เราต้องบวกกับประสบการณ์ด้วยนะครับ นี่เบรกครับเบรกเบรก อ้าว นี่ครับไปแล้วไปแล้วทิ้งโค้งม้วนม้วน นี่ฮะเป็นไงเป็นไงครับ นี่ นี่ฮะนี่ฮะลุยได้ นี่ลุยได้ขึ้นได้ทุกสถานการณ์เลยครับ เห็นไหมฮะนี่โอ้โหสูงขนาดนั้นเลยนะ รถไถยังขึ้นไม่ได้นะรถไถขึ้นไม่ได้นะครับผู้ชมนี่ แต่แกไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวจะเติมข้าว โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอด <laughs> ชิวๆไหมครับลุงชิวๆเลยนะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ในระหว่างที่เติมข้าวครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูระบบนะครับ เกียร์นี่ไป5เกียร์นะครับลุงเมื่อกี้ลุงวิ่งเกียร์อะไรอะ เกียร์2หรือเกียร์5เกียร์5นี่นะโอ้ ถึงว่ามันเสร็จเร็วไม่งั้นไปถึงบ่าย 3หรอก เที่ยงก็เสร็จแล้ว สั่งก๋วยเตี๋ยวมารอเลย <laughs> ครับท่านผู้ชมนี่คือระบบการทำงานนะครับ เกียร์ครับเกียร์รถตุ๊ก มีเกียร์2ตัวนะครับมีเกียร์2ลูกอันนั้นเกียร์กลางครับตัวนั้นเกียร์กลางนี่มีเกียร์กลาง อันนี้เกียร์รถตุ๊ก แล้วใช้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ของ Honda ครับ Honda 13 แรง 390 ครับ GT เครื่องสูบน้ำธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับเครื่องสูบน้ำก็ได้เป็น เครื่องของเรือหางยาวก็ได้ นี่ ระบบว่าครับผู้ชม นี่ครับดูกันสดๆครับท่านผู้ชม ดูกันสดๆครับถ้าใครไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับก็ไปชมได้ที่คลิปย้อนหลังได้ที่ช่องพระทนคนรากหญ้านะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าผมขับเป็นนี่ผมจะขอขึ้นขับแทนลุงสักรอบหนึ่งนะ <laughs> กลัวปล่อยข้าวไปได้ปล่อยข้าวทีเดียวกองอยู่ที่เดียว นี่ฮะระบบเกียร์ครับท่านผู้ชม ระบบเกียร์ มันระบบเกียร์ในระบบการจ่ายการทำงานการเลี้ยวการโยกนะ นี่คันเร่งครับคันเร่ง เบรกก็มีครับนี่เบรกนี่เบรกครับเบรก นี่เบรกครับเบรก ถ้าเราจะเลี้ยวซ้าย ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เหยียบเบรกนะครับล้อก็จะหยุดหมุน ล้อขวาทำงานข้างเดียวก็จะเลี้ยวได้โดย ไม่ต้องไปถอยหลังเลยนะครับไม่เสียเวลา โอ้โห นี่นะ เสียดายน่าจะมีตำแหน่งให้ช่างกล้องนั่งบ้างอะ น้ำหนักเกินช่างกล้องน้ำหนักเกิน <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพระทนคนรากหญ้าด้วยนะครับ มาไล่ถ่ายแล้วเนี่ย
<laughs> จากปีแล้วแล้วเนี่ย
มาได้เบอร์แล้วมาได้เบอร์แล้ว นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ ผลงานของ รถหยอดข้าว ของลุงประเทืองนะครับท่านผู้ชม ดูครับเป็นแถว เนี่ยเป็นแถว นี่ครับ ความห่างของช่องก็อย่าง ที่บอกนะครับท่านผู้ชมว่า 15 เซนติเมตรประมาณ 15 เซนติเมตรครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมครับกับ คลิปนี้ครับรถหยอดข้าวไทยประดิษฐ์ของคุณลุงประเทืองศรีสุขนะครับอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ เป็นอะไรที่บอกว่า perfect มากนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ทำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับทำนวัตกรรมดีๆด้วยมันสมองของตัวคุณลุงเองด้วยในวัยที่บอกว่า 71 นะครับ ในวัย 71 นะครับบางคนนี่เดินแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าของคุณลุงนะครับทำงานเองได้ครับไปไหนไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวนะครับบอกเลยว่าไปคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมครับฝากติดตามคุณลุงประเทืองด้วยนะครับคลิปหน้าครับ จะมี การ ถ่ายทำคลิปรถฉีดยาไทยประดิษฐ์ ซึ่งเป็นฝีมือของคุณลุงประเทืองเช่นกันนะครับท่านผู้ชมรอชมกันนะครับแต่วันนี้คลิปนี้ครับ ผมและคุณลุงประเทือง ต้องล่ำลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมกับลุงประเทืองจากลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีคร
ครัับ
บ
<laughs>